1. จงอ่านคำประพันธ์ต่อไปนี้และตอบคำถามเป็นข้อสอบจาก O-NET ปี 2564 นะครับ ทั้งสองฟากครื้นครึกด้วยพฤกษา มีมัจฉาพรั่งพรูอยู่อักโข ฝูงสวายว่ายเรียงเคียงเทโพ ดุกชะโดโดดดิ้นเข้ากินใคร ตะเพียนทองล่องลอยขึ้นพ้นน้ำ กระดี่ดำแหวกว่ายอยู่ไหวๆ ตะโกกาปลาสร้อยก็ลอยไป เข้าแฝงใบกระจอกกระจับให้ลับกาย ข้อใดแสดงลักษณะเด่นของคำประพันธ์ข้างต้น 1. การใช้คำแสดงภาพ 2. การใช้คำแทนเสียง 3. การใช้คำเปรียบเทียบ 4. การใช้คำแสดงอารมณ์ ดังนั้น ข้อที่เป็นลักษณะเด่นก็คือข้อที่1นะครับ การใช้คำแสดงภาพนะครับ เพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่ามีการบรรยายถึงธรรมชาติคือพฤกษา การลักษณะการเคลื่อนไหวของปลา การกระโดดของปลาแบบนี้นะครับ ก็เป็นการใช้คำแสดงภาพนั่นเองนะครับ คำตอบก็เลยอยู่ข้อที่ 1